เอาสำบายดีพี่น้องเขาได้ไหม
แล้วนะ สบายดีพี่น้องบ่ได้มาแก้วมะเขือคือเก่าโอ้ย
โอ้ยตาดำแม่คือประมาณวะ
โอ้ย เออ ขึ้นฟังแล้วเนี่ย
เออ เออ
มาแต่ตีห้าพุ่นนะ
โอ้
เออ หุงข้าวสุกแล้วก็ลงมาเลย
บ่ข้างบนได้ขึ้นไปแล้วบ่
บ่บ่ขึ้นเจ้ายกบังเลยเด้อข้านพายเรือ
เออ เออ
เออดิดินจี้ข่อยไว้หั่นน่ะ
เออไว้เห็นนะกองมันละมึงไผเอาแล้ว
เออ โดดข้ามทวนแล้วบ่ติ
อืมโดดข้ามหวนรถมูวาดเนี่ย
บ่บ่โดดจักตัวเลยแม่นบ่
สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ
คนบางคิงปลาใหญ่ยังบ่พออยู่
ลงมาคือเก่าละมาพ่ออ่าเมื่อนี้มาหาผ่านผ่านก็ว่าบ่ได้จักตัวซั่นว่าพี่น้องเออ
นะ โอ้ย ขึ้นฟังหาโรงแรมนี่กว่า
ไป
ลูกค้าก็เต็มโรงแรมเลย
บ่ เออ
สิบกว่าห้องอะ
เออโอ้
มันโดนแล้วก็
ได้ดีเนาะลูกค้า
แม่น
อืม
ขึ้นฟังก่อน
ไป ข้อยก็สิแล่นขึ้นไปเบิ่งจันกัน
เออเอามันมา
ยังค่อยสิยามมอง
พอตึก
จะดึงออกไปอีกแล้วบ่เนี่ยคายน่ะ
แม่น
มองน่ะ
คอยตอนโยนไม้แล้วนะ
ดึงแล้วก็ย้ายหลักออกมาในรถนี่ค่อยว่า
มันเกาะอยู่วะเนี่ยมันเกาะอยู่เนี่ย
บ่
แม่น
เอามันยังวะเหรอหลักบ่เหรอหลักบ่นั่นบ่
มันทางใต้ ดึงเต็มที่กับบ่ขึ้นพอจะได้เอาตะขอมาลากขึ้นอ่ะ
โอ้เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มันน้ำแห้งมึงนี่เราจะไปพยายามจันเบิ่งนั่นกันก่อนพี่น้อง เป็นจังไดเออเดี๋ยวสิถ่าวเบิ่งให้ลอกมองนะ ไล่ปลาเขาจันให้ได้ไหมเว้ย บ่ทันได้ย้ายลงอยู่พี่น้องเพราะว่า น้ำมันแห้ง เดี๋ยวบ่แอก็จะให้มันแห้งอีกก่อน มันจะได้ล่วงใส่ดีๆเนาะครับเนาะ เนี่ยมันยังล่วงเก่าอยู่มันบ่ถึกพี่น้อง ถ้าย้ายมันก็บ่คือตะกี้แล้ว ตะกี้นี่ย้ายปุ๊บนี่บ่พอสองคืนได้พี่น้องลั่นกึบโลดเด้ โอ้นกเจ้าก็ลงแต่เช้าจังได้พี่น้อง นกเจ้าก็ได้ หาอยู่หากินคือเก่าคือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ยนกเจ้าก็ได้ ก็สิหนาวแน่ล่ะครับอากาศเย็นแล้วบ้านบ่าวแอครับสองเมื่อสองคืนมานี่ อากาศเย็นลมวีวีแล้วพี่น้อง นี่ก็ ปลาควันแล้วเนาะพี่น้องเนาะหากินปลาควันเกี่ยวเข่ากันแล้ว หลังนี่ลั่น หาไปเบิ่งกันพี่น้องเป็นจังได ลั่นตัวหรือลั่นเล่นเจ้าเป็นจังได ได้ง่ายพร้อมแล้วพี่น้องลั่นแล้ว ง่ายลงน้ำลึกกว่านี้จักหน่อย ปิดลังงางอยู่เถอะ คือบ่พี่น้อง บ่แน่คือกันละไปเนาะพี่น้องเนาะเอาอะไรแน่นอนบ่ได้ กึบ อ่างลางบ่พี่น้องโอ้ยกันสวนแล้วพี่น้อง คือทรงคืออยู่พี่น้อง โอ้ยมีโตพี่น้องอ่างลางอีหลีได้แหกมัน ได้แล้วพี่น้องบ้านผมเอิ้นปลาเพี้ยเนาะครับเนาะ ตัวดำๆนี่เบาแอเอิ้นปลาเพี้ยพี่น้อง โอ้ตาจันเกือบรู้พี่น้อง จันก็แตกหักหมดแล้วเหรอวะ โอ้ นั่นละ ผู้ใดล่ะพี่น้องมา แปลกหน้าเด้อ เจ้ามาหาสัตว์ป่าผมพี่น้องคือแปลกหน้าแปลกตาเด้อ อึ๊บเอ้ย เตรียมมันมันกันนึกว่าบ่มีพี่น้องยกขึ้นโตเพิ่นมันแล้ว บ่เห็นซะแล้วพี่น้อง คนเฮานี่หากินเอาเปรียบหมู่เนาะพี่น้อง จักสิวางได้ดอกเบาแอก็ได้ มามาออกมา เออบ้านเบาแอหายากครับปลานี่ ตะกี้นี่ก็ว่าแม่นเพิ่นนี่ล่ะ หลายกว่าหมู่ แต่เดี๋ยวนี้หายากครับ อึ๊บ โอ้ย ขออนุญาตบ่สู้เด้อพี่น้องอย่ามันเต้นลงน้ำเอ้ายกให้เบิ่งก่อน <laughs> อึ๊บ เพราะว่าเสือกห้อยบ่ได้เอามาซั่นนี่พี่น้องอึ๊บนานเขาไต่ห้องเรือแล้วพี่น้องเบิ่งมองให้ เอฟ ซี ก่อนพี่น้อง เอ้ยว่ามันถึกบ่พี่น้องอะยะให้เบ้าแอมันก่อนนะ บ่ค่อยเข้ามาดอก ก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่หมาน อันอันนี้มันบ่ค่อยหมานเพิ่นเลยบ่ค่อยอยากขึ้นมาพี่น้อง บ่แน่เด้พี่น้องเนาะอ่างล่างคือกันเด้ น้ำก็เริ่มใสแล้วพี่น้อง เราหน่อยก็ขามเบ็ดเรื่องว่านนี่พี่น้อง โอ้ เนี่ยบ่ทันได้ลงอยู่ กลางมองก่อน สองสามมือพุ่นละบ่แวงค่อยสิลงเบ็ดพี่น้อง เบ็ดไว้อยู่ว่านี่ก็ได้ ข้ามน้ำโค้งเฮ้ข้ามยังนำเลย ค่อยได้ปลาใหญ่พุ่นนะข่าวเอาแล้วพี่น้องเบานายเอาเอากระต้องวะ เออมีอยู่เลยล่ะเออ โอ้ได้กุ้งใหญ่
สามตัวแล้ว
โอ้โห กับตะปวดให้เราอ่ะ เดี๋ยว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 ฉันเขาอีกข้ามน้ำเลยคือกันแล้ว
ข้าลูกตู้หัวไปค้ายังมันอยู่อีก
เออ ตายแล้วเจ้าของเราอันข้ามแต่น้ำโค้งที่ยังป่าใหญ่อย่างเดียว ป่าใหญ่ได้ก็ใครได้เว้ยนี่บ่ได้จะเครืออยู่นะ โอ้บ่าวนายเล่นกุ้งไปสามตัวแล้วพี่น้องกุ้งใหญ่ บ่าวอายก็เล่นแต่น้ำโค้งบ่มีหยังบ่มือนี่ บ่มีหยังเลยพี่น้อง น้ำโค้งกับน้ำโค้งลาล่า น้ำโค้งกับน้ำโค้งลาล่า นะรุ่นกับลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง จะสายตึงกัน คือว่าเติบนึงละ นายย่ามเบ็ดอยู่วันโดดตึมๆฉันพี่น้อง ไอ้ตัวเรือของแท้
บ่น่านะคนมองคักเลยเนาะ
อุ้ย มองก็มองกันโอ้มองรูดแท้ล่ะ
ฮะ
มอง แมนบ่ บ่สุดได้มองเขานะ
เออบ่ไกลเนี่ยอยู่
ข้างกลางเขานะบ่
ก็ ย่ำมาอีกประมาณสองสามวานี่แหละ
เออ
สามวาสี่วานี่
เออหันอุ้มลุมมันก็นะ อู้ขาด ว่านี่โดดข้ามสบายอ่ะ เอ๊ะเก่งขนาดเขาได้เนาะ
โอ้บ่ว่าแล้วตีนต่ำนะ โดดครับ
เออ
ไก่แล้วล่ะ
ฮะ
ไก่แล้วล่ะแถวๆนี้เนี่ย
มุขาดนี่หวะ
ปลา
ตื่นมองแล้วมัน บอนตี้
ไก่แล้ว
ไก่แล้วบ่ อาจจะเป็นปลาคบก็ได้มันไล่กินปลาน้อยนะ
บ่บ่บ่
ปลาใหญ่แฮนบ่
ว่าป่าติดหมองคักเลยเว้ย
โอ้ปิดเอาปิดเอาเฮ้ว่า มองก็เป็นตาอายเวทให้เราว่ะเฮ้อ เอ้ย ปลาแค่กระโบนั่นเว้ย เอาใส่ ไว้แล้วเอามาใส่ลงเบิ้งสินะแล้ววันนี้น้ำอ่อนจังหน่อยเอามองน้อยมาใส่ พอได้ปิ้งได้สิเด้ มันลองเบิดระบุ
กุ้งกินว่าเดี๋ยวเงียบ่หันแล้ว ทำแล้วข้ามเท้ามาเบิ่ง
โอ้นานนายเอ้ย ครบอย่างวะต้องใส่ปลาครบแล้วมันไล่กินปลาน้อย
มันบ่
เอ้
ครบตัวนี้นี่บ่
บ่บ่พื้นท่านน่ะ เอา ปลาครบหนึ่งเต็ม โอ้ยเดี๋ยวข้ามเบ็ดน้อยหัวแดนยามมากุ้งไงกันนะ
ได้
เออบ่ได้บ่ได้วะ อยู่เฮิงหุ่นก็กินดีบอกกุ้งนะ
แต่ได้ที่มือตัวแบบให้บ่ค่อย บ่ค่อยได้อะป่าก็ได้ได้แต่มือแรก
เออ
มือแรกมือสองแล้วมีเจ็ด เกาะแล้วเนี่ยมันเกาะ ที่เกิดบ่ไปอยู่บ่ มันนี้บ่
อ่ามันแล้ว ได้ป่านั่งแล้ว สุดยอดก็ป่านั่งแล้ว
เฮ้ยจริงบ่
เหลือ
ทุกอย่างนะคุณ
เอาคิดว่า อันนี้ก็ใส่บ่มันสลับตีนซ้ายขั้วบ่นี้ก็ได้ทางทางนี้ก็ได้ เอาหามันพันไว้ให้ นี่ก็ได้คำมืดด้วยนะ
เดี๋ยวจะบอกว่านี่โอ้โหกันเนี้ยว่ามาทำเลย
เดี๋ยวค่อยมาแปลงกัน โอ้บอนคักนั่นบ่ ต้องใส่ป่ามันตื่นนั่นหมองนั่นนาย
ว้าว
เออ มันลองมาแล้วมัน ตื่นหมองฮะนะ ถ้าบ่ซันแกก็อี โดดทะลุรถนะเนาะ มองมันก็เก่าเดแล้วดิ
โอ้
มีปองคาดลายแล้วดิ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีแล้วแหละมือแรกก็ได้โตแล้วเด้นะ มือที่สองก็อีสามสี่ไปสันวะ ดู ของไงวะนี่ โดดข้ามมือวานสำบาย
ตอนนั้นบ่โดดข้ามนะ
เออโดดข้ามตอนนี้นี่ว่า
กลางไม้บ่ตอนนั้นนะ
ฮะ
กลางไม้บ่นะ
บ่แล้วกล่องเก่า มุงเก่า กลางแต่มือนั้นพุ่นว่า ว่านั้นกลางหันว่าน่ะ ห่วย เออมันอยู่ปักเลยนะปลาโคบมันวนอยู่แนว ออกมาก็วนอยู่นี่ว่า โอ้คือบ่ฮึกว่ะมือเนี่ย
ป่ายังแต่ละมือน่ะได้นะ
ได้ปลาจีนปลากระโห แล้วได้ปลาอันสวยอีกตัวหนึ่งเด้ สำคัญพวกนี้ปลาสวยก็ได้ ห้าโลปลาย ได้มัดปูแล้ววะบัดเนี่ย มาสูงอ่ะ เออ เบิ่งลักษณะแล้วเพิ่นมาสูงเด้นะ มัดปูไว้อยู่ อดห้าเซน โอ้ คือเงียบแท้มือนี่ โอ้ของไงบ่พอเว้ย ของใหญ่บ่พอพี่น้องมื้อนี้ ของใหญ่นี่ห้าหกโลพุ่นนี่พี่น้อง โอ้บ่มีวะ ปลาจอกไงบ่ลงแล้วบ่วะย่านไปน้ำน้ำอยู่เนาะ เออ น้องคักน้องแน่ไว้น้ำก็ได้บ่เศร้าจักเทื่อ เออมองสูงมองน้อยพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่เพิ่นมานให้ได้สองตัวเพิ่นมองสั้นๆหนึ่งดอก มาใส่กันไว้พี่น้องห้ามเพิ่นมานให้ เมื่อวานได้ปลาฮอดปลาเขะ ปลา วันนี้สิมีให้พ่อโตบ่ ป่ามาสูงพี่น้องมันสลัด ป่าใหญ่ก็ได้ เอามาตำนี่ก็เสร็จแล้วพี่น้อง เออ เงียบแต่ละ ปากพี่น้อง ปลาแค่ก็บอกเขาให้อีกที คือว่าป่าบุลองบ่พี่น้องมื้อนี้ อ๋อเบานายว่าดินบ่มรถพี่น้อง เบาแอร์หรือฟ้าวมาเบิ่งบ่มีเลย ถ้าเพิ่นบ่ตื่นมองเพิ่นก็สิทะลุเลยนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นดิ้นขึ้นปานนั้น ไม่มีจักตัว มาป่ะพี่น้อง เรือจันอีกสองสามหลังกับ มองตอนหนึ่ง บ่าวนายขึ้นไปข้างบนแล้ว ถ่ายลังกันพี่น้อง โอ้ยบ่ เขาได้ไงบ่ ห่างมัน สู้บ่แน่เด้พี่น้องอ่างลางไงก็ได้ เนาะอ่า ลุ้นกันพี่น้อง หลังนี้หลังที่สามได้หนึ่ง ตัวหนึ่งอันนี้เป็นยังไง เตรียมต่อบ่ โอ้ยมีตัวมีตัวพี่น้อง เย้ยเอาอีกแล้วหน่อย อ่ามาแล้วมาแล้ว เอาหน่อยอยู่ลุมพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โอ้โอ้คือเต็มแห้งเลยพี่น้อง ดูแม่นแนวด้วยพี่น้องเนาะ จอก จอกหัวแหลมนะ โอ้โหเอาไปกินแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แนวใดพี่น้องคือปีน น้ำวน เพิ่มอีกจักตัวดูพี่น้องเนาะปลายังก็ได้โอ้พี่น้อง มองบอกเอกก็ปีนว่ะ โอ้ถ้าเป็นจังซี่บ่คือพี่น้อง ได้มัดหินอีกบ่ มันเบาโหดบ่พี่น้อง มันเบาแล้วมันบ่จม <coughs> น้ำพัดพี่น้อง นะมาเรียกมัดมันกันนะ เอาลงอีกกันนะ คบข้าวไงก็บ่เขา เล่นพี่น้อง มือนี้จันหมานพี่น้องมอง หมานตัวเดียว โอ้เบาหน้ายว่าดีนบึมบึมอยู่สันว่าพี่น้องสงสัยเพิ่นตื่นมองเพิ่นโดดขามพี่น้องบ่ซั่นก็ทะลุเลย เนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ได้สามหางพี่น้อง อันนี้ปลาเพียเนาะบ้านผมเอิ้นปลาเพียอันนี้จกมะแลมครับจกโบราณเฮามันยาวเนาะโจกอันนั้นก็โจก ห้างดำหุ่นปลาจอกปลาโจกนะครับเนาะนี่ปลาคบ พี่น้องตระกูลปลาขาวแต่ปากนี่แหลมๆสินะครับบ้านผมเอิ้นปลาคบ เอ้ามื้อนี้ก็ถือว่าจันให้ความโชคลาภเนาะครับเนาะมันมันขอบคุณพี่น้องครับผมหมานคือพี่น้องว่าขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแอร์ลูกน้ำโขง สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ คลิปหน้าคอยมาลุ้นกันใหม่พี่น้อง ว่าสิเป็นจังใดเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ